จ้า สวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้เป็นวันที่ที่สามเนาะค่ะ ที่ยามาปฏิบัติธรรม อยู่ในวัดดอนป่ากล้วยเนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยคลิปเลขฮานอยให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามช่องของย่ามาเนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยเลขฮานอยให้ เอฟ ซี ได้ซื้อ ได้จับ ได้จัด ถ้าผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ ก็คือย่าก็เป็นแนวทางให้ มื้อนี้ก็เมื่อยล้า ถางป่า ถางป่ามาก็เมื่อย เป็นวันศีลวันพระตามหลักเขา วันศีลวันพระเขาจะบ่เฮ็ด แต่ว่าย่าก็อดที่จะถางบ่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวย่าสิให้เบิ่งว่าหม้องย่ามาปฏิบัติธรรมทำอะไรก็คือทำงาน มาทำงานทางวัดทางวา บางคนเขาก็มาแบบว่าปฏิบัติธรรม ทำหยังก็ทำจิตทำใจ มาบวชจิตบวชใจให้ชนะใจตัวเอง แต่ย่าก็คือตัวนี้มันก็คงจะผ่านแล้ว ก็คือมาปฏิบัติธรรมก็คือมาถางไร่ถางป่า มาปฏิบัติธรรมก็ทำงานคือย่าว่านั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมื้อนี้ผลงานที่ปฏิบัติ ตัวนี้คือการปฏิบัติของย่าก็คือปฏิบัติธรรม ทำอะไรก็คือทำงาน มื้อนี้ถางป่าจนสุดฮอดพู้นเนาะค่ะ ถางป่าจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ถางป่าแต่ยังบ่ทันได้แล้ว ทันได้แล้วดอกจ้ะ แต่เฮาก็ต้องค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเรื่อยๆจ้ะ มื้อนี้หลังจากถวายจังหันแล้วย่าก็มาถางป่าจ้ะ อันนี้มันยังทางนี้บ่ไหวค่ะ ลูกหลานมาก็คือเขาก็จะเฮ็ดบ่ไหว ย่าก็ต้องเฮ็ดต้องทำ เพื่อให้มันแปลน เพื่อให้มันมีทางย่างจ้ะ ทางห้องน้ำก็รกรุกรุงรัง กำลังได้ถางมาบ่หลาย ก็สู้ๆไปก่อน คันมีเครื่องตัดตัดเหล็กคือแต่เก่ามันก็บ่ยากดอกพระอาจารย์เพิ่นก็สิมาตัด แต่นี่มันก็คนลักไปแล้ว มันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่บุญ อันนี้ย่าก็คือถางมาสอดมาทางพี่ อันนี้คือผลงานมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเจ้าภูมิเจ้าที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็คงจะ เมตตาให้ลูกให้หลานเพิ่นซื้อเลขน้อย ก็ขอให้มันเข้าเด้อจ้ะ เอาเดี๋ยวย่าก็สิให้เบิ่งเลขน้อยมื้อนี้จ้ะ เลขน้อยมื้อนี้ย่าฟันธงไปที่สิบห้า สิบหก แล้วก็สิบเจ็ดเนาะจ้ะ ตัวรองตัวกันก็มีหกสาม เก้าสาม สามโตก็เด่นไปที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ รองกันก็คือหกสามหกเนาะค่ะ เอาขอขอให้โชคโชคมั่นหมานสุขูสุคนเด้อ อันนี้ก็คือย่าอยู่ในป่า อยู่ทั้งป่าทั้งนี่ล่ะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตาม ย่าเมื่อยหลาย องค์ <laughs> ก้มหัวลงก็หลับค่ะ มื้อนี้ก็ก็ถือว่ามันเมื่อยหลายก็เลยนอนหลับไป ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็มามาเฮ็ดคลิปให้ลูกให้หลานจ้า อ้าว สาธุให้โชคให้หมานเด้อ สู่ผู้สู่คนค่ะ